สวัสดีค่ะนี่บอยช่องลูกปัดน่าฮักอีกแล้วนะคะวันนี้ลูกปัดจะมาทำคลิป vlog อยู่บ้านหนึ่งวันนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่รู้ลูกปัดจะทำอะไรก็ทำนี้นะ ถ้าใครอยากถาม Q&A ได้นะ เดี๋ยวลูกปัดจะไปตอบกับเพื่อนๆนะ แล้วก็รอนะจ๊ะแล้วเราก็รอต่อไปนะแปล คนล้างจานเสร็จแล้ว นี่ทุกคนตอนล้างจานเสร็จแล้วนะคะต่อไปเราจะไปหุงข้าวกันเลย ก่อนนะคะ มันดียัง โอ้ทุกคน นี่นะคะเราก็จะปิดหม้อไป หลังจากนั้นก็จะเสียบปลั๊ก ก็ โอเคแล้วเราก็ปีเรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะบ๊ายบาย
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do.
รอบนี้ยายชนะ
ลูกทำหัวแบบนี้
รอบนี้ยายชนะอันนี้ป๊อกปอได้นะ21พี่ได้22ยายได้36ปายได้16โอเคยายชนะเย้
ลูกทำหัวแบบนี้ 36นะ
บอก